ทุกคนหมดแบตแล้วหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ หมดแบตค่ะ เมื่อกี้ยังเดินกวนอยู่เลย ทำงานกันค่ะ นี่ถูลานจอดรถหน้าบ้านนายนะคะ วันนี้เราไม่เข้าคอนโดค่ะ วันนี้เรามาบ้านนายที่บริษัทนะคะ ก็ทำงานไปถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยนะคะ ชิวๆค่ะ สู้ๆ สู้ๆนะคะทุกคน